ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยและกันนะครับผมช่อง AHLEXTH นะในเกม Zone โฟร์ Extreme ของเราเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาแนะนำโปรโมชั่นเติมเงินใน Zone โฟร์ Extreme นะครับว่ามีโปรโมชั่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะรวบเติมทีเดียวเลยเนี่ยเสียตังค์ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะโปรโมชั่นมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับหนึ่งก็คือโปรโมชั่นเติม ด้วยบัตรเติมเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ไอ เอส Razer Gold X Cash นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเติมด้วย คิว อาร์ Code นะครับ มีอยู่ สอง โปรโมชั่นนะ มีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บก่อนเลยนะครับ แล้วเข้ามาที่ main หน้าหลักนะครับ
ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้นะผมเข้ามาที่เว็บนี้เลย จิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ZGOLDTH นะครับหรือ ZGOLDTH นะครับอันดับแรกเข้ามาที่หน้าหลักของเกมนะครับกดเข้าไปที่เติมเครดิตครับแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าเป็นจ่ายด้วยสแกน คิว อาร์ Code นะครับธนาคารนั่นเองนะครับกดยืนยันการทำรายการโอเค กดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับเราจะเสียทั้งหมด สามร้อยจุดแปดสอง บาทนะครับผมพอเติมเสร็จนะครับให้เราไปที่บัตรเติมเงินครับกดที่ Razer Gold หรือบัตร X Cash ก็ได้นะทุกคนเราก็เลือกจำนวนที่เราอยากเติมนะครับแล้วก็ใส่ถ้าใส่โค้ดส่วนลดนะครับผมจะเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ำว่าต้องใส่ส่วนลดเพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้เลยคัดลอกมาแล้วใส่ไปเลยนะครับใส่รอเลยก็ได้ครับแล้วเราก็เลือกครับเราจะเติมราคาไหนนะครับผมสามร้อยบาทเนี่ยจะลดถึง สิบห้า บาทเลยนะครับแล้วก็ใส่โค้ดด้วยนะครับผมเลือกบัตรที่เราจะเติมนะราคาสามร้อยบาทนะครับเราจะได้ส่วนลด สองร้อยแปดสิบห้า บาทเนาะ แล้วก็ใส่ส่วนลดไปอีกนะครับ กดยืนยันการทำรายการ โอเค ทำรายการสำเร็จครับ แล้วก็เราจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ โปรโมชั่นครับ เราก็จะเอาโค้ดตรงนี้เลยนะครับผม รายละเอียดสินค้ากดเข้าไปนะ อันนี้ อันนี้โค้ดเก่าเนาะ ผมแลกไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ กดเข้าไปรายละเอียดสินค้าครับ นี่ครับผม เราก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเกมเลยนะครับ กด Top Up เติมเงินเข้าสู่ระบบ กดเข้าไปที่ Go Razer Gold ใส่ serial ครับผม serial ก็คือเลขข้างหน้านะครับ ย้ำนะครับว่าต้องใส่โค้ดส่วนลดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ PIN ข้างหลังนะครับ ไป Submit ครับ และเราก็เติมเงินสำเร็จนะครับ ได้โปรโมชั่นเพิ่มอีก หกร้อย ดี อี นะครับ แล้วก็มีของโปรโมชั่นนี้อีกไปบวก ห้า อันนะ แล้วก็บัตรดันนะครับผม แล้วก็กลับสู่หน้าหลักครับ เหลือประมาณเท่าไหร่วะผมเหลือที่แรกเหลือเครดิตอยู่ สามสิบ เครดิตนะ แล้วผมเติมไป สามร้อย เครดิตก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับทุกคน เครดิตก็จะเหลือ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ผมเครดิตผมเหลือ ห้าสิบเจ็ด บาทเนาะ เติมให้หมดเลยแล้วกันนะ กดไปบัตรเติมเงินใหม่ครับ ถ้าใครจะเติมเพิ่มนะ กดเหมือนเดิมเลยครับ เลือกบัตรครับ ใส่โค้ดส่วนลดไปอีกครับ ยืนยันการทำรายการ กดเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับผม บัตรเติมเงินโปรโมชั่นครับ เนี่ยเราเสียตังค์ไปแค่ สี่สิบหก บาทนะ เมื่อกี้ก็บัตร สามร้อย เราเสียตังค์ไปแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะ ลดสูงสุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องใส่โค้ดด้วยนะทุกคน อย่าลืมครับ จำไม่ได้ก็กอกลับไปดูนะ แล้วก็เอา serial มากรอกเหมือนเดิมครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราเข้าไปสู่เกมกันเลยครับ เกมเนี่ยเงิน cash อาจจะยังไม่เข้านะทุกคนเนี่ยมันต้องออกเกมเข้าใหม่นะ แต่ว่าของโปรโมชั่นเนี่ยเข้าแล้วนะครับเนี่ยของโปรโมชั่นทั้งหมดเข้าแล้วนะ เราต้องออกเกมเข้าใหม่ครับทุกคน หลังจากที่เราออกเข้าเกมใหม่นะครับผมทุกคนกดไปครับดูเลยเงิน cash เข้าเรียบร้อยนะจากหมื่นเดียวนะเป็น สี่หมื่นแปดพัน เลยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โก ที เอช ดอท คอม นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมใส่ส่วนลดเพื่อลดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
มันจะมีโปรโมชั่นบอกนะอันแรกเราเปิดไปก่อนเลย Social Top Up เติมเงินรหัสลับ สี่สิบสี่ นะครับ และก็อันไหนอีกเนี่ย Top Up Reward นะครับ อ่ะลืมบอกเลยโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนเนาะทุกคนอันนี้เป็นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ก็คืออยู่ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Zone โฟร์ Top Up Reward โปรโมชั่นโปรโมชั่นสุดแจ่มสำหรับนักสู้สายเปย์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับจะมีอยู่สองโปรโมชั่นนี้นะครับส่วนโปรโมชั่น Top Up Social รหัสอ่าสี่สิบสี่เนี่ยจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับทุกคนเติม สี่สิบสี่ บาทผ่าน คิว อาร์ Code รับไอเทมฟรีนะครับสำหรับอ่า Special Top Up อันแรกนะครับ สี่สิบสี่ บาทนะครับกดที่ คิว อาร์ Code เนาะ สี่สิบสี่ บาทนะครับแล้วก็เลือก คิว อาร์ Code ที่ สี่สิบสี่ บาท เลื่อนลงมาครับ เรามาดูเลยไอเทมที่รับจากโปรโมชั่นครับผมก็จะมี Orange Potion ก็คือ เอช พี สี่พัน หน่วยเนาะ Potion สามสิบ อันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะแล้วก็ เอส พี ก็คือมานา สามสิบ อันแลกเปลี่ยนไม่ได้เช่นกันครับแล้วก็ใบบวก skill upgrade หก อันนะครับแลกเปลี่ยนไม่ได้ครับแล้วก็ Super Skill Upgrade หรือใบกันแตก หนึ่ง อันแลกไม่ได้ อันนี้จะได้ของเท่าๆกับโปรโมชั่น สิบหก บาทนะครับโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ได้ของเท่ากันเลยแต่อันนี้จะราคาแพงกว่า อันนั้นจะ สิบหก บาท เติมได้วันละครั้งเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวอ่านก่อนแป๊บหนึ่งเมื่อเติมเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ คิว อาร์ Code ในราคา สี่สิบสี่ บาท ช่วงระยะเวลาโปรโมชั่น ผู้เล่นจะได้รับไอเทมตามรายการด้านล่าง เฉพาะเติมเงินช่องทาง คิว อาร์ Code บนหน้าเว็บเท่านั้น ผู้เล่นสามารถเติมเงินรับไอเทมจากโปรโมชั่นนี้ได้วันละ หนึ่ง ครั้งต่อราคา สี่สิบสี่ บาท โดยใช้สิทธิการเติมรับไอเทมถูกอ่าไม่ใช่ดิ โดยสิทธิ์ในการเติมรับไอเทมจะถูกรีเซ็ตในทุกๆเที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับ ทางทีมงานขอสงวนการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอ่า ก็คือถ้าโปรโมชั่นนี้เป็นอะไรไปก็คือไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเนาะ <laughs> ประมาณนั้นครับผมสำหรับโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยขยายนะจากถึงสิ้นเดือนพฤษภาเนาะก็ขยายไปอีกอันนี้เนี่ยครับช่วงที่มันมีปัญหานะครับสำหรับโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาก็เลยเลื่อนให้ไปถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สอง มิถุนายนนะครับอีกประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับเนี่ยเมื่อเติมผ่านหน้าเว็บไซต์ คิว อาร์ Code ในราคา หนึ่ง บาท ห้า บาท และ สิบ บาท ในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นโปรโมชั่นขอโทษขออภัยครับทุกคนโปรโมชั่นอะไรล่ะผู้เล่นจะได้รับไอเทมตามรายการด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาดูเนี่ยหนึ่งบาทเราจะได้ขวด เอช พี กับ เอส พี อย่างละห้าใบบวกอีกหนึ่งครับห้าบาทก็ เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ ใบบวก ห้า สิบ บาทได้กันแตก หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็ได้อ่านี้เพิ่มเป็น สิบห้า เนาะโอเค หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์โปรโมชั่น คิว อาร์ Code ผ่านไปครับผม แล้วก็ Top Up Reward ครับผมทุกคนนะโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมแลก cash รับโปรโมชั่นนะครับ เมื่อเติมทุกช่องทางนะครับ ในราคา ห้าสิบ บาท เออ อันนี้แลกด้วย คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ เออว่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่บัตรเนาะ อันนี้แลก คิว อาร์ Code เท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอออันนี้ขอโทษขออภัยนะทุกคน ผมนึกว่าแบบต้องเติมผ่านบัตรพวก Razer Gold อะไรเงี้ย ที่จริงแลกแบบว่า คิว อาร์ Code เลยก็ได้นะ เข้าของหน้า Top Up นะครับ นี่ครับ เติมเงิน Top Up ตรงตรงนี้เลยนะ เนี่ยมันจะมีให้เราเติมได้นะ บัตรเครดิต บัตรเดบิต คิว อาร์ Code นะครับ แต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นเนี้ยมันจะเติมได้แค่ คิว อาร์ Code นะ เติมผ่านบัตรไม่น่าจะได้นะครับ เออ ใช่ใช่เติมผ่านบัตรไม่ได้นะ ต้องเติมผ่าน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะสำหรับโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็โปรโมชั่น สี่สิบสี่ นะครับ โปรโมชั่นนี้ ต้องเติมผ่าน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ ส่วน Top Up Reward จะเติมผ่านอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น Razer Gold True Money Wallet นะครับ True Money บัตรเงินสด เอ ไอ เอส อ่า Shopee Pay นะครับ แล้วก็ Rabbit Line Pay บัตร X Cash นะครับ ตามนี้เติมได้หมดนะครับ คิว อาร์ Code ก็เติมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรหัสลับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ สี่สิบสี่ บาทเนี่ย ต้องเติมผ่าน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราจะรวบลับในการเติมโปรโมชั่นเนี้ยเราหมดตังไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากโปรโมชั่นอันนี้ก่อนเลยนะ Top Up Reward นะครับ ราคาแรกครับผม ห้าสิบ บาทนะ ก็ได้ของอ่าตามนี้นะ มีบัตรดัน Park Arcade สองอันเนาะ แล้วก็ เอช พี เอส พี อย่างละ ห้า ครับ เก้าสิบ บาทครับ Violet Arcade สองอัน แล้วก็ เอช พี เอส พี อย่างละ ห้า เอส พี ได้ ห้า นะ เออ Orange อ่า Orange Potion เนี่ย เอช พี ได้ สิบ ครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ Laser Go Pin อันนี้ หนึ่งร้อย บาทไม่แน่ใจว่ะ คิว อาร์ Code ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ แต่วงเล็บมันมาแล้วอ่ะ เป็น เอ เอส แล้วก็ Laser Go Pin จะได้อ่า My Shop ก็คือ สอง นั่นเองนะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็บัตร Hotel สอง อันโหหนึ่งร้อย บาทได้ได้ของน้อยยังวะ ราคาต่อมาครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ Harem Arcade ห้า อันนะครับ บัตรดัน Harem ห้า อันเนาะ แล้วก็ เอส พี กับ เอช พี นะครับ อย่างละ สิบ ครับสำหรับ สามร้อย บาทนะครับผมได้ถอดลูกแก้วมา หนึ่ง อันนะ ถอดลูกแก้วน่าจะอันละประมาณ สอง สอง บาทมั้ง เฮ้ย ใช่ป่าวะยี่ไม่ใช่ดิยี่สิบ บาทนะ ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ใบบวกอีก สาม อันนะสำหรับ สามร้อย บาท โปรโมชั่น ห้าร้อย ครับ ได้เปลี่ยนแรมาอันนึง เปลี่ยนแรอันละประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในเกมอะถ้าซื้อด้วย cash นะครับ สองพันเก้าร้อย เนาะ แล้วก็ใบบวก เจ็ด อันครับ โปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทครับ ได้ดูด อี เอ็กซ์ พี ห้าหมื่น นะ แต่ดูดเนี่ยมันจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน หนึ่ง อัน แล้วก็ใบบวก สิบห้า อัน แล้วก็แพ็คยานะครับ หนึ่ง อันนะ แพ็คยาใหญ่ครับ อย่างละ หนึ่งร้อย อันนะ เอส พี กับ เอช พี เนี่ย ได้อย่างละ หนึ่งร้อย นะ แลกเปลี่ยนได้ด้วยนะ ส่วนพวกเนี้ย พวกเอ่อ เอส พี เอช พี ที่มันให้มาเป็นขวดแบบเนี้ย มันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเค โปรโมชั่น สองพัน บาทนะ ก็ได้หลอดอ่าดูด อี เอ็กซ์ พี สาม อันนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนแรอีก หนึ่ง อัน แล้วก็ใบบวก สามสิบ อันเลยนะครับผม แล้วก็ยาใหญ่อีก หนึ่ง อันนะ แพ็คยาใหญ่ครับ โปรโมชั่น สามพัน บาทครับ สอง สิบ อันครับ แล้วก็ใบบวกอัปเกรดซูเปอร์อัปเกรดนะครับ หรือใบกันแตกนั่นเองครับ หนึ่ง อันครับ ถอดลูกแก้ว สอง อันนะครับ แล้วก็ดูด อี เอ็กซ์ พี ห้า อันประมาณนี้นะครับโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย บาทนะครับส่องสิบอันใบใบอ่าใบกันแตกหนึ่งอันนะครับถอดแก้วสองอันเฮ้ยทำไมมันคล้ายๆ สามพัน เลยวะอันนี้จะมีวงเล็บ คิว อาร์ code แต่อันอื่นเนี่ยผมลองเติมแล้วนะห้าสิบบาทมันไม่มีวงเล็บบอกนะว่าต้องเติมผ่านอันไหนแต่ตอนนั้นผมเติมผ่าน คิว อาร์ code เนาะห้าสิบบาทมันก็ได้ของโปรโมชั่นเหมือนกันนะเออนี่ผมไม่แน่ใจน่าจะได้หมด สามพัน บาทผ่านไปครับราคา ห้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นสุดท้ายครับก็ได้เปลี่ยนแร่นะครับสองอันนะครับเปลี่ยนจากตัวละครหนึ่งไปอีกตัวละครหนึ่งนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนแร่คืออะไรนะครับก็คือเปลี่ยนเครื่องแต่งกายจากอีกตัวละครหนึ่งไปอีกตัวละครหนึ่งนั่นเองครับสองห้าอันเองเหรอได้น้อยกว่าราคา สามพัน สามพัน บาทอีกนะแล้วก็ใบกันแตกสองอันครับแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะดูด อี เอ็กซ์ พี ห้าอันครับอ่าเบ็ดสองหัวหนึ่งชั่วโมงสองอันนะครับแล้วก็ที่ขุดสองหัวหนึ่งชั่วโมงสองอัน ทุย สองอันเช่นกันครับผมทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าทั้งหมดราคาโปรโมชั่นที่เราจะเติมเลยเนี่ยหนึ่งวันเราจะใช้ตังค์ไปเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่โปรโมชั่น ห้าพัน บาทเนาะอ่าบวก สามพันห้าร้อย แล้วก็บวก สามพันอ่ะเฉพาะโปรโมชั่น Top Up Reward นะครับใช้ตังค์ไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองอันนี้ให้ดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าวิธีเติมไอเนี่ยรหัสลับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยเอาใบบวกกันแตกเนี่ยที่แลกเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยมันเติมยังไงนะเออแต่ส่วนมากจะเติมไปแล้วแหละเพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันมานานแล้วแล้วก็โปรโมชั่นนี้เพิ่งมาในเดือนนี้เลยนะครับก็คือเพิ่งมาเมื่อวานวันที่หนึ่งมิถุนายนนะแล้วก็หมดเขตวันที่สามสิบนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับอันดับแรกเข้าไปที่ คิว อาร์ code เนาะล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับกดยืนยันไปเลือกไปเลยนะครับเนี่ยสี่อันบนนะครับเราเติมมาแรกไปหนึ่งบาทแกน คิว อาร์ code ครับผม หนึ่งบาทกดยืนยันในแอปธนาคารนะครับ คิว อาร์ code ต้องสแกนในแอปธนาคารนะครับเรียบร้อยครับกดไปกลับไป คิว อาร์ code ใหม่ครับยืนยันเหมือนเดิมกดยอมรับเงื่อนไขด้วยนะทุกคนแล้วก็ราคาห้า ห้าบาทนะครับผ่าน คิว อาร์ code เหมือนเดิมครับเราต้องสแกนในแอปธนาคารเด้ออย่าลืม สำเร็จครับโอเคกดกลับไปหน้าแรกเหมือนเดิมครับกด คิว อาร์ code ใหม่ เติมไปแบบนี้นะครับมันได้วันละหนึ่งครั้งนะแล้วก็ราคาสิบบาทครับโอเคสแกนเสร็จกดยืนยันแล้วก็รอแป๊บเดียวไวอยู่ไม่นานครับได้กันแตกนะราคาสิบบาทของก็คือเข้าทันทีนะทุกคนอ่าเดี๋ยวไม่เชื่อไปดูในเกมครับของในเกมกดที่กล่องจดหมายนะครับแล้วก็มาที่กล่องจดหมายของ ไอ ดี ครับเนี่ยใบกันแตกเข้ามาแล้วนะโอเคพอเสร็จครับกดกลับไปหน้าแรกเหมือนเดิมครับก็กดกลับเข้ามาที่ คิว อาร์ code นะถ้าจะซื้ออีกหนึ่งอันก็คือราคาสี่สิบสี่บาทแพงกว่าด้วยอันนี้แค่สิบหกบาทนะอันนี้สี่สิบสี่บาทเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับผมสี่สิบสี่บาทครับแต่ได้ของเท่าอ่าโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับสแกน คิว อาร์ code เสร็จกดยืนยันปั๊บเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับ iCat อ่าได้ ดี อี สี่พันสี่ร้อย นะครับ Orange Potion Sky Potion อย่างละสามสิบครับ skill upgrade อ่าใบบวกธรรมดาหกอันแล้วก็กันแตกหนึ่งอันนะครับ ได้เท่ากันกับสิบหกบาทอะโปรหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะแต่อันนี้จะเติมทีเดียวได้เลยแต่แพงกว่าด้วย <laughs> แต่นั้นจะเติมไปอ่ะไปทีละ คิว อาร์ code เนาะประมาณนี้ครับทุกคน Top Up Reward นะครับในหนึ่งวันเนี่ยเราเติมเนี่ย เอาโปรโมชั่นเนี่ยเราเสียตังไปประมาณ หนึ่งหมื่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอ้โหหนึ่งวันเกือบ หมื่นหกพัน นะครับถ้ามีคนเติมสักประมาณร้อยคนเนี่ยก็แสนกว่าบาทแล้วนะสำหรับโปรโมชั่นทุกวันเนี่ยถ้าเติมเอาทุกโปรโมชั่นเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยเกมเนี่ยทำรายได้ไปประมาณแสนแล้วนะแสนสองแสนแล้วนะทุกคนเออประมาณนี้นะครับผม มาคำนวณให้ดูนะครับแล้วก็สอนวิธีนะไม่เรียกว่าสอนนะครับบอกเทคนิคการเติมแล้วกันนะครับผมเออสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะอ่ะเข้ามาดูกันในเกมครับว่าของเข้าเรียงของเข้าแล้วนะอ่ะของเข้าแล้วนะแต่ว่ามันต้องออกเข้าใหม่ครับทุกคนเงิน cash เราเนี่ยเงิน ดี อี เราเนี่ยถึงจะเข้ามานะครับหรือไม่ก็ไปกดซื้อไอเทมอะไรก็ได้นะครับผมทุกคนในร้านค้านะครับที่ใช้เงิน ดี อี ซื้อนะแล้วเงิน cash เราเนี่ยจะเพิ่มให้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ก็รีรีไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดซื้อมาสักอันหนึ่งเดี๋ยวผมซื้อกดซื้อลองกดซื้อนี้มาดูนะครับแต่เห็นคนคอมเมนต์บอกผมนะว่าให้เราไปกดซื้อในยูกินะกดซื้อพวกบัตรดันเนี่ยแต่มันแพงไปดิบัตรดันมันไม่คุ้ม <laughs> ดี อี เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองกดซื้อนี้ดูนะว่า ดี อี มันจะเพิ่มให้ไหมหรือว่าต้องออกเข้าเกมใหม่หนึ่งชั่วโมงที่ขุดเอาเบ็ดดีกว่าวะซื้อเบ็ดดีกว่าทุกคนเบ็ดได้ตังค์ครับที่ขุดได้แต่ อี เอ็กซ์ พี โอเคอันละสิบเก้าบาทครับลองซื้อไปดูเนี่ยเงิน cash เพิ่มให้แล้วนะเมื่อกี้มี สองหมื่น เนาะเราใช้ไป หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย สองหมื่นสี่พัน แล้วนะครับหายไป หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่น ที่จริงอ่ะเงิน cash เราจะเป็น สองหมื่นหกพัน ผมซื้อนี่ไป หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะประมาณนี้ครับใช้ตังไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมประมาณนั้นถ้ามีเติมคนเติมสักร้อยสองร้อยคนก็เงินเข้าเอ่อเงินเข้า สองสาม แสน สี่แสนแล้วทุกคนนะครับทำรายได้นะสำหรับเกมนี้ประมาณนี้ทุกคนก็ถ้าเป็นประโยชน์กับใครอย่างใดก็ฝากนะครับผมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาเนาะไอ้พวกใบบวกใบกันแตกเนี่ยผมเก็บไว้ทำคลิปตีบวก skill นะครับตอนนี้มีกี่ใบแล้ววะกันแตกน่าจะมีสัก แปดเก้า ใบแล้วมั้ง สิบใบแล้วประมาณวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับหมดเขตหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะมาตีบวกให้ดูมาทำคลิปตีบวก skill นะครับมาดูกันว่า skill อ่าใบบวก skill เนี่ยเติมจากโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยสะสมมาจนถึงวันที่สิบสามมิถุนาเดี๋ยวไปรอดูกันที่ผมคำนวณเนี่ยมันจะได้ประมาณใบบวกนะผมจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าแล้วก็กันแตกเนี่ยจะได้สักประมาณยี่สิบกว่าใบนะประมาณนั้นนะครับประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามใบนะครับสำหรับกันแตกเดี๋ยวรอชมครับผมวันที่สิบสามมิถุนายนตอนนี้วันที่สองอีกสิบเอ็ดวันนะครับไปแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ครับผมเช่นเคยครับต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว